อ่าสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเพจทินคนโก้ไฮโลไฮเทคนะครับวันนี้เรามารีวิวฝากินหมูกันนะครับฝากินหมูยังไงมาดูกันนะครับ ดูงานก่อนนะครับดูแผลนะครับ แผลสวยมากนะครับทุบได้ ตรวจได้นะครับเอาที่ตรวจแม่เหล็กอะไรมาตรวจก็ได้นะครับ ดูจานครับแต่ลูกไม่เกี่ยวลูกเอาของใครเล่นก็ได้ครับดูจานดูงานเรานะครับสวยมากจานดอกบัวนะครับ เป็นแผลเก่าที่เล่นได้ตังเก๋ามากเลยครับแผลนี้ ดูเลยครับ แผลสวยมาก แทบจะไม่รู้นะครับถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ครับ เอาละครับลองรีวิวให้ดูเลยครับใครก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นฝากับจานใบนี้นะครับ ทุบได้ตรวจได้นะครับไม่เจอนะครับ เอารีวิวนะครับ เขย่าเปิดแรกนะครับเราสามารถจะเอาให้ขึ้นหกขึ้นเอี่ยวก็ได้นะครับ เปิดนี้เราเอาหกมาครับดูครับฟึบเปิดเลย เนี่ยนะครับหกเม็ด นี่นะครับหกเม็ดนี้นะครับเอารีวิวไปอีกเปิดนึงครับ แผลเก่าชื่อว่า ฝาบิดนะครับหรือฝาเหยียบสี่หกเอี่ยวนะครับเขาเรียก ฝาเหยียบสี่นะครับเปิดนี้เราจะเอาเอี่ยวนะครับแล้วก็หมุนมาฟึบเปิดเลย นี่เป็นเอี่ยวเอี่ยวสี่นะครับ
เราจะเอาสีไว้ก็ได้
เราจะเอาสี่ไว้ก็ได้ครับแล้วแต่เรา เปิดนี้รอสี่อยู่ครับ สี่อยู่เราก็ไม่ต้องบิดครับ เปิดนี่ครับ ลองรีวิวเปิดนะครับเป็น เอาหกมานะครับเปิดนี้ เขาเรียกว่าฝาบิดหรือฝาเหยียบสี่เอาหกเอี่ยวขึ้นมาได้แล้วก็สี่นะครับ เล่นง่ายนะครับไม่แพงด้วยครับแผลนี้แผลเก่าและเก่ามากครับ ใครซื้อไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใครเป็นเจ้านี่ต้องมีติดตัวไว้เลยนะครับ ดูนะครับดูอีก นี่เป็นหกนะครับสวยนะครับแผล สวยมากนะครับ เอี่ยวนะครับเป็นว่าเล่นง่ายนะครับใครเป็นเจ้ามือต้องมีติดตัวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จานเหยียบสี่หรือจานบิด หรือฝาเหยียบสี่หรือ ฝาบิดนะครับ โอเคนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ